กล่าวสวัสดีทุกท่านที่ก็ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาพบกับ เกมมันๆอีกหนึ่งเกม จะเป็น ทำเป็นไฮไลท์แทนนะ จะไม่ จดจ้องๆนะครับจังหวะนี้ ยักยักอยู่ครับ วางเสาซอมบี้เอาไว้เขามีการวางไอซ์ผาดมาจังหวะนี้จะทำยังไงฮะ เดินลงมากว้างแล้วก็ซีเคโร่เก็บคิวไปได้ฮะโอ้โหยังไม่ทันอะไรเลยฮะ เปิดบัตรไปแล้วครับ ตัวที่สองครับ ตัวที่สองตามไปครับทางด้านของลูบิก เปิดฉาก มาก็โดนไปสองตัวแล้ว พยายามที่จะไล่โอ้โหทำ damage เข้ามา
Radiant's top tower's in bad shape.
แบบ damage มาจังหวะนี้ ว่าง creep เข้ามา stun แล้วยังไงครับมีการเข้ามาซ้อนทางด้านของลูบิกครับมีการ stun เข้ามาทางด้านของฮีโร่อย่างไทนี่วางเสาซอมบี้ไปแล้วพยายามจะเดินหนีมีการกลับมา stun ทางด้านของฮีโร่อย่างเซนทอร์ครับผมพยายามจะตีเสาซอมบี้ก่อนแต่ว่าทางด้านของฮีโร่อย่างไทนี่เลือดน้อยจริงๆก็เก็บ kill ไปได้ฮะทางด้านของเซนทอร์ก็ไม่รอดครับแต่ว่าเป็นทางด้านของลูบิกครับที่ตัวแตกตายไปฮะมีการ warp มาซ้อนทางด้านของฮีโร่อย่างสกิโร่ครับ โอ้โห ตามเลนกลางแล้วพยายามจะจ้องจ้องแล้วผมวาง stun ไปหนึ่งทีดูดหน้าไปหนึ่งครั้งครับแต่ว่า ก็ไม่ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ต่างคนต่างก็พยายามที่จะทำ damage ใส่กันเฉยๆนะ
Radiant's top tower.
เดินมาแก้วอร์ครับผมเจอวางเสาซอมบี้และจังหวะนี้มีการกดทางด้านของชาโดว์มูนไลท์ครับเก็บ kill ทางด้านของสแนปไฟไปได้ฮะแล้ว ยังไง
Radiant's top tower's hurting.
วางวอร์ดครับผมวิ่งหนีออกมาแล้วก็พยายามที่จะ วาง skill แล้วก็ดูดเลือดขึ้นมาครับผมพยายาม3ตัวผมพยายามจะทำ damage อยู่ครับผมเก็บ kill ทางด้านของฮีโร่เซนทอร์ไปได้ครับแต่ตัวเองก็ไม่รอดครับทางด้านของปักหน้าฮะ อ้าวแล้วตัวนี้มาตายยังไงไม่ทราบเลย
Radiant's mid tower could use a hand.
เดินเปรี้ยวเข้ามาตาย
Radiant structures must have been fortified.
เป็นบนก็ฟาร์มฟรีๆของดาว วางเสาซอมบี้แต่ก็ไม่ได้มีความเกรงกลัวแต่อย่างใดก็ต้องนำสนับไฟตีเสาซอมบี้ทิ้งไปครับตรงวันนี้โดดตัวเองหนีออกมามีการกด ulti มาทางด้านของฮีโร่อย่างเซนทอร์แต่ไม่มีใครเข้าฮะ ด้านของฮีโร่อย่างโอดีก็ถอยออกไปฮะ มีการ stun เข้ามาครับจังหวะนี้พยายามจะทำ damage ครับมีการหุบเอาไว้ครับแล้วก็โดดไฟมาจังหวะนี้ทางด้านของรูบิกยังไม่ตายครับแต่ว่าหุบไปจากดอกสุดท้ายก็ตัวแตกตามเรื่องไปฮะ แลกกันไปครับ 1-1 ครับ ทางด้านของเซน
Dire best do something about it.
ทอร์กับรูบิก เดินมาคิวยันบ้านแล้วทางด้านปักหน้าครับเก็บคิวทางด้านของเจกิโร่ไปได้ฮะ ลิงมันก็ไม่ถึงนะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมบิงไม่ถึง ตอนนี้กลางแม่น้ำเขาพยายามจะยิงสาวซอมบี้ออกมาครับก็ดูดไม่ หลายฮิตเกินไปนะยิงเข้ามา stun กับดาวเซนทอครับแล้วก็เก็บ kill ด้าวทั้งรูบิกแล้วก็ทั้ง ฮีโร่อย่างสแนปไฟไปฮะ บุกมาครับดาวฮีโร่เซนทอไลแคนครับผมเดินหนีออกมาด้านล่างครับ ไม่รอดฮะ
Dire's top tower's getting beat down.
ดูบิกครับยืนอยู่กลางวงล้อมก็จังหวะนี้ฟาง Secret Arrow มาโดนเต็มกระบาลครับตัวแตกแหลกสลายหายไปกับสายลม กด Shadow Moonlight มาแต่ไม่ทราบเหมือนกันว่า ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะ fight หรือเปล่านะ โดนแล้วครับทางด้านของไลแคนครับมีการ stun chain stun กันอย่างต่อเนื่องครับแล้วก็จังหวะนี้มีการกดดันเข้ามาแล้วยังไง ulti เข้ามาครับทางด้านโอดีครับผมมีการวางไอซ์ศาสตร์มาแล้วทางด้านของฮีโร่ปักหน้ายังยืนอยู่กลางวงล้อมครับผมแล้วก็โดน Secret Arrow แบบนิ่มๆครับ ไม่รอดฮะ3 ตัว 4 ตัวแตกพ่ายครับ ตอนนี้ไทนี่ยังไม่ มา
Dire's mid tower won't last much longer.
แก๊งนะยังไม่มา fight กับเพื่อนนะผมผ่านไป26 นาทีแล้ว ไลแคนก็ยังทำ พาเอา creep มาดันอยู่ จังหวะนี้มีการขว้าง Secret Arrow เข้ามาแล้วจังหวะทางด้านของฮีโร่ไทนี่เหมือนจะรู้ทันครับผมแล้วก็ stun มาไม่โดนอะไรแล้วทางด้านของไทนี่มีมิลาน่าวิ่งหนีออกมามีการกด ulti มาทางด้านของฮีโร่อย่างโอดีครับผมจังหวะนี้หุบหยุดเอาไว้ก่อนครับทางด้านของฮีโร่อย่างรูบิกครับผมทางด้านของสแนปไฟครับผมยืนอยู่กลางวงล้อมแล้วจังหวะนี้ ดอก stun warp หนีออกมาฮะสแนปไฟครับผม
Behind their top tower.
การ stun เข้ามาแล้วก็หุบทางด้านของฮีโร่อย่างไทนี่เอาไว้ครับแล้วก็ไม่น่ารอดครับลงมาก็ตัวแตกตายไปตามเรื่องฮะ
You know the drill.
สาวซอมบี้ครับหาไม่เจอจริงๆฮะ วางอยู่ด้านบนครับ
Someone's having technical difficulties.
มีคนหลุดครับเป็นสแนปไฟฮะ จังหวะนี้ทางด้านของฮีโร่อย่างไทนี่ครับโดน Secret Arrow เต็มๆครับกด Wind Walk ได้ทันครับวางไอ้ผ่านไปยังยืนอยู่จุด เดิมครับผมจุดที่
Structures like this.
กลางวงล้อมแล้วผมปักวอร์ดอะไรแล้วก็คว้างไม้อัดเข้ามาครับผมทางด้านของฮีโร่อย่างจากกิโร่ครับตัวแตกแต่ก็แลกด้วยชีวิตของไทนี่เหมือนกันนะ เกิดทันทีครับทางด้านของไทนี่ฮะ
Radiant's bottom tower ain't a pretty sight right now.
โดนไฟมาครับผมมีการดูด skill มาครับของด้านของฮีโร่อย่างรูบิกครับ ผม
Radiant's bottom tower.
คว้างหมามา stun ไปหนึ่งทีครับผมที่เห็นว่า BKB ยังอยู่ก็เป็น bug ของ patch นะ จริงมันหมดไปแล้วนะหุบเอาไว้มาจังหวะนี้กด skill แล้วก็ ulti มาแล้วยังไงฮะ โดนเขียวช็อตอัดหน้าหายไปแล้วนะของโอดีฮะ
Wait.
วิ่งเข้ามาแล้วก็เจอตัวครับผมจังหวะนี้จะวิ่งไล่ทางด้านอันไดครับแต่ว่ากดทางด้านของ item อย่าง อะไร Guardian เอ้ยไม่ใช่ดิ ไอ Guardian Greaves ครับ หนีออกมาครับขว้างไม้ไปครับผมจังหวะนี้ดอกที่สามหูคิดเดียวเท่านั้นครับไม่ตายฮะทางด้านของฮีโร่อันไดฮะ เจอตัวครับผมจังหวะนี้มีทางด้านของโรชานครับแต่ว่าหนึ่งชีวิตจะพอสองชีวิตจะพอหรือเปล่าครับจังหวะนี้มีการโยกมาแล้วก็
Dire's mid tower could use a little help.
ทุ่มลง กับพื้น ตายครับ มิลาน่า
Radiant's bottom tower is a pretty sight right now.
บิงเข้ามาตันแต่ก็ไม่โดนอีกแล้วครับผมมีการตันบุดโยนรูบิกเข้าไปท้าแทงครับผมขว้างไม้มาจังหวะนี้มึงจะกดเขียวทำไมครับกดเขียวมาขว้างไม่โดนอะไรเลยฮะ แล้วดอกสตันวางทางด้านของไฟมาแบบนี้ค่อนข้างสวยงามทางด้านของฮีโร่อย่างฮีโร่ครับผมแล้วก็ขว้างไม้ใส่หรือเปล่าครับผมมีการ stun มาแต่ก็ไม่โดนอะไรเลยทางด้านของฮีโร่อย่างไทนี่ครับผม ดูดเลือดไปครับผมขว้างไม้กดแล้วไม่ถึงจริงๆอะ ทางด้านของฮีโร่อย่างมิลาน่าครับผมถอยกรูดออกไปครับผมมีการ เข้ามา fight กันอยู่ครับผมขว้าง Secret Arrow มาโดนทางด้านของฮีโร่ปักหน้าเต็มๆครับผมที่เคลือบเขียวเอาไว้ครับผม damage ทวีคูณแล้วจังหวะนี้ผมพยายามจะเดินถอยออกมาเพราะว่าดาวเสาซอมบี้นี่ตีหนืดอยู่พอสมควรครับผม อันนายต้องถอยอ่ะต้องหนีเพราะว่าไม่สู้ damage ของไทนี่แล้วครับตอนนี้ ถึงจะ แข็งแกร่งสักแค่ไหนก็ตามครับผมเลือด 5,000 โดน กวดไป3ทีนี่แทบร้องเลยฮะ วางไม้มาจังหวะนี้ 3-4 ดอกครับผมทางด้านของอันไดตัวแตกตายเป็นเสาไปเลยฮะ ทางด้านของรูบิกทางด้านของโอดียังมีหุบทันนะ แล้วไม่รอดครับผม ไอ้นี่บอกกูก็ต้องถอยออกมาก่อนนะไม่ไหวจริงๆฮะ จังหวะนี้ขว้างหอกมาครับผมทางด้านของไรแค่มีการบลิงก์เข้ามาครับผมแล้วต้องจับทางด้านของอันไดทำไมแล้วขว้างไม้ไปครับผมทางด้านของฮีโร่จากฮีโร่ก็ตัวแตกไปทางด้านไทนี่บอกกูไม่ไหวครับผม1-3ครับต้องถอยกูดออกไปอะ พักหน้าก็ต้องถอยครับทางด้านของไลเคนครับไม่เกรงกลัวอะไรทั้งสิ้นครับผมวิ่งเข้ามา ไม่ทราบครับว่าเข้ามาทำไมครับจังหวะนี้ขว้างไม้หรือเปล่าขว้างไม้ใส่2ดอกตัวแตกหายไป2ตัวครับทางด้านของฮีโร่อย่างไทนี่ กับ เก็บคิวไปทางด้านของโอดีกับทางด้านของฮีโร่อย่างมิลาน่านะด้วยกับการขว้างไม้ใส่นะ ยังเดินป่วนเดินปั่นอยู่ครับทางด้านของปักหน้าครับผมไม่ยอมให้กลับบ้านครับ แล้วก็อันไดครับเดินมาซ้อนแล้วจังหวะนี้มีการวางเสาซอมบี้ครับผมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะสตันมั่วไปหมดแล้วทางด้านของ เป็นท้อผมลิงก์เข้ามาเพื่อที่จะเหนือทางด้านของปักหน้าครับเฉาะหัวไปหนึ่งทีครับผม ดูดเลือดแล้วก็ยังยืนดูดอย่างต่อเนื่องครับผมจริงๆวางเสาแล้วก็ดูดผมว่าน่าจะ ครบ combo มากกว่ามีการซื้อเกิดมาของดาวฮีโร่ อันไดครับผมตอนนี้เลือดอยู่ที่ 5,700 ครับผม เดินไคเดินอะไรกันไปครับผมสาวซอมบี้ที่เหนื่อยมากๆครับเก็บ kill ทางด้านของฮีโร่อย่างไทอย่างรูบิกไปได้ครับผม ทางด้านของ ปักนาพยายามที่จะดูดเลือดอยู่ จังหวะนี้ดอกสุดท้ายครับผมมีการกดเขียวมาแล้วก็พยายามจะดูดแล้วก็โดน
Dire's top racks.
stun ไป เฉาะกระบาลแตกครับผม ทางด้านของ บ้าน แหลกครับ
Trouble brewing at Dire's top rack.
โดนหลอยด้วยกับหมาป่านะ
Can't do nothing about Dire's structures right now.
โดนหมาห ลอยครับ
Radiant's mid tower's getting banged up.
ยังอีกยัง อีกยังไม่กลับไปกันอีก
Dire's top racks is taking hits.
ยังไม่กลับไปกันอีก
Radiant's mid tower ain't doing so good. Dire's top racks is taking hits.
บาแหลกบนแตกครับ2แตก2ครับบาแหลก เอาละครับตอนนี้มีการ smoke และ wind walk มาเจ้าไทยนี่ โอ้โหอยู่กลางวงล้อมครับเจอตัวจังหวะนี้ขว้างไม้ไปว่าแต่ว่า หลบเอาไปได้ครับทางด้านของไทยนี่บอกว่าถอยก่อนดีกว่าครับผม แล้วมาอยู่กลางวงล้อมแบบนี้ด้านสแนปไฟครับไม่รอดฮะ อยู่กลางโดนลุมกระทืบกลาง ไปครับทางด้านของรูบิก วางไม้อัดเข้ามาครับโอ้โหกดเขียวมามีการ blink เข้ามาแล้วก็หุบเอาไว้ครับทางด้านของฮีโร่อย่างรูบิกครับผม wind walk หนีออกไปฮะ ตีไป2ทีครับผม stun หยุดเอาไว้เพื่อไม่ให้เข้าถึงทางด้านของรูบิกและทางด้านของปักนา ครับ
Radiant's mid tower's coming apart.
โยนมาแล้วก็จังหวะนี้ทางด้านของฮีโร่อันไดมีการกดทางด้านของ BKB แล้วจังหวะนี้ stun ไป1ที stun ยาวๆครับเพราะว่ามีทางด้านของ Abyssal Blade ด้วยนะทางด้านของฮีโร่ ขว้างมีดขว้างไม้แบบเก็บ kill ทางด้านของ OD ไปได้นะ critical 1,400ครับ
Radiant's mid tower.
แล้วตอนนี้ทางด้านของฮีโร่อย่างอันไดพยายามจะคล้ายอยู่ด้านหลังครับหมูไม่เอาป้อมอะ ตายครับตอนนี้ ขว้าง ทางด้านของไม้ใส่ไปทางด้านของฮีโร่อย่าง ไทนี่ครับ
Radiant's mid rags taking
พยายามที่จะ ใช้เอาไว้ของตอนนี้เป็น2เสาแล้วครับเสาซอมบี้2เสาแล้วโดนเคลือบเขียวทางด้านของฮีโร่อย่างไทนี่บอกว่ากูต้องตีเสาเพื่อช่วยเพื่อนก่อนครับผมปล่อยทางด้านของเซนทอร์ เดินหนีออกไปฮะ ยังรอดอยู่ครับตอนนี้บาแลกยังไม่แตกครับ
Dire's bottom tower's getting the business.
ด้านของฮีโร่อย่างไลแคนบอกว่ากูต้องรีบดันให้เร็วที่สุดครับบาแลกแตกไป2บาร์แล้วก็ยังจะต้องดันอยู่ พยายามที่จะเอาป้อมโอ้โหโดน stun แบบนี้ครับผมตีติดค้อนตันแล้วก็กดค้อนตันอัดหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ มันจะดัน creep ให้ได้ไวที่สุดนะมีการซื้อเกิดมาทางด้านของฮีโร่จากฮีโร่ครับ ลิงเข้ามา stun แบบนี้แล้วก็กดทางด้าน Abyssal Blade stun ไปอีกรอบหรือจับขาเอาไว้ครับผมวางทางด้านไอซ์ผ่าครับผมไม่รอดครับตัวแตกไปทางด้านฮีโร่อย่างไลแคนครับ
Like the kingdom of Slom, you.
จังหวะนี้เจอตัวครับผมแล้วก็มีการ stun เข้ามาทางด้านของฮีโร่ไทนี่ครับผมแล้วดอกที่3โอ้โหโดนกดเขียวมันจะเขียวทำไมก็ไม่ทราบกันครับเก็บ kill ไว้ได้ครับทางด้านของรูบิกครับ
Guess what's happening to Dire's bottom tower? Dire just need to save that bottom tower.
วาง Secret Arrow มาแต่ก็ไม่โดนอะไรครับผมจังหวะนี้พยายามจะทำ damage กับป้อมอยู่ทางด้านของฮีโร่ไทนี่ครับผม แล้วอย่างไรวางไม้อัดมามีการกดแต่แบบนี้ก็ตัวแตกหายไปตามเรื่องครับ เดินวนเวียนเวียนวนครับผมถอยกลับออกมาของทางด้านของฮีโร่มีการ stun ช่วยเพื่อนเอาไว้ผมแต่ว่าก็ไม่เข้าไป fight นะฮะ ต้องถอยกรูดออกไปครับ วางไม้อัดเข้ามาครับจังหวะนี้3-4 ดอก 4-5 ดอกครับผมแต่ว่าไม่ตายอะ ต้องถอยก็กลับออกมาครับผมเจอตัวครับผมตอนนี้ ตีไป2ทียกไป1ครั้งครับผมเก็บ kill ถึงดาวฮีโร่ของเซนทอร์ไปได้เขาวางไอซ์ผาดมาไม่โดนอะไรครับผม กดหมาป่ามาแบบนี้ครับผมวิ่งไล่ตบทางด้านของฮีโร่อย่างอันไดอิงครับอันไดบอกว่า แล้วไงครับผมเก็บ kill ทางด้านของจากฮีโร่ไปได้ครับผมวางไอซ์ผาดมาแต่ว่าจะวิ่งไล่ทางด้านของฮีโร่อันไดครับผมกดทางด้านของ การเดียนเกฟหลบออกมา โอ้โหรอดตัวไปได้นะทางด้านของอันไดครับ ตีบ้านไปฮะ
The Dire best do something about that bottom tower.
ต้องสร้างพื้นที่ให้ตัวเองได้ fight นะเพราะว่าถ้าไป
Dire structures looking fortified.
fight ในพื้นที่ของเขานี่มันจะเสียเปรียบมากๆเลยครับ
Guess what's happening to Dire's bottom tower?
พยายามจะดันกันต่อไปฮะทางด้านของไทยนี่ครับผมเปิดป้อมสัก3ทีก็แตกแล้ว
The Dire gave up a bottom tower.
กดฟินวอล์กมาคว้างไม้ใส่มาจังหวะนี้ครับผม เลือดหายไปเกือบคืบฮะ
Dire's mid tower won't last much longer.
บาแหลกกันไปฮะ
Dire's mid rags ain't around.
โอ้โห
Dire's mid rags didn't make it.
จะดันเข้ามาครับตอนนี้ฮะ แตกไปหนึ่ง ครับ
Dire wouldn't march over that mid tower. The Dire's bottom rags got problems. The Dire's bottom rags is done for. Rough day for Dire's bottom rag.
ก็ร้อยบาแหลกกันไปฮะ วินวอล์กหนีออกมาครับทางไทยนี่บาแหลกแตก 3 ทางครับ
Radiant's got a case of
จังหวะนี้ตบไป2ทีครับทางด้านอันไดครับหัวแตก มีการเกิดมาครับผมทางด้านของไทนี่ที่กลายเป็นหมาป่าครับผมมีเกิดอีก1ครั้งครับ แล้วยังไงครับผมขว้างไม้มาจังหวะนี้ครับผม3ตัวหายเกลี้ยงเลยฮะ วางไอซ์ผ่านมาแต่ก็หยุดทางด้านของไทนี่ที่วิ่ง 550 ไม่ได้ครับผม แล้วทางด้านของจากิโร่ครับยังไงฮะ2ทีเท่านั้นครับผมตัวแตกไปครับผมเอาตักคิวครับทางด้านของฮีโร่ไทนี่ครับผม อันไดครับผมโอ้โหเจอหุบไว้ด้วยกับรูบิกครับผมบอกเลยว่าไม่น่ารอดครับจังหวะนี้ยังไงฮะ ปวดไป2ครั้ง แล้วดอกที่3ครับขว้างไม้อัดมาตัวแตก rampage ไปแล้วครับทางด้านของฮีโร่ไทนี่ครับผม
Dire's mid tower's having technical difficulties.
อันป้อมเข้าไปครับผม ไม่น่
Dire's mid tower's nothing now.
าเกิน50 นาทีอ่ะ10 วิเนี่ย
Dire's ancient ain't gonna Radiant
นั่น จบเกมครับผมน้องดาวของฝั่ง เรเดียนครับชนะไปได้ฮะด้วยสกอร์ 46-53 นะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ